ครับผมคุณพ่อสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตลาดยังครับพ่อนี่ครับ
ตลาดโคกสูงสันติสุข
อืม
โคกสูงสันติสุข
อืมขึ้นอำเภอยังพ่อ
ขึ้นอำเภออุบลรัตน์
จังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะ
จังหวัดขอนแก่นตำบลโคกสูง
ครับ อืม
อำเภออุบลรัตน์เป็นจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับมีทุกวันใดครับพ่อตลาดเฮาครับ
ตลาดโคกสูงนี่มีทุกวัน อ่าอังคารกับวันศุกร์ครับ
อืมส่วนมากพวก อีหยังครับขายในตลาดเฮา
ของของทุกอย่างครับมี อ่าผักสดมีเนื้อสัตว์ต่างๆของทะเล
เอาครับผมเอา
มีของพื้นบ้านพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมตลาดโคกสูงสันติสุข นะครับมีคนหลายของก็เยอะนะครับพี่น้อง
อ๋อครับผม
ให้มาดูมาชมได้เลยมาจ่ายตลาดได้ครับมีของทุกอย่างของปลาก็มีครับ
อ๋อ อ๋อมีเหมือนเนาะพ่อเนาะ
มีเบิดมีเป็น อ่าว่าเป็นหนังจักอย่างมีไข่มดแดงของปลามีเบิดครับ
เอาช่วงนี้ของปลา
ที่นู่น